ค้างคืน EP นี้ของมีนานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ LA รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ EP นี้เราจะมาเจอแขกรับเชิญที่เป็นสจ๊วตคนไทยที่ทำงานอยู่ที่ LA แถมเขายังมีร้านอาหารเป็นของตัวเองอยู่ที่นี่อีกด้วย เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และทำไมเขาถึงต้องมาเปิดร้านอาหารไทยทั้งที่เขาเป็นสจ๊วตด้วยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันกับเขาเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เจอพี่คิมแล้วค่ะ พี่คิมอยู่ที่อเมริกามากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี 2013 ครับ น่าจะประมาณเกือบ 11 ปีละ
ว้าว
อือฮึ
ซึ่งวันนี้เราจะให้พี่คิมพาไปดูชีวิตของเขากันว่าเอ้ยเขามาทำอะไรอยู่ที่นี่ แล้ววันวันหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าพี่คิมเป็นทั้งสจ๊วตแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารไทย ซึ่งน่าจะงานยุ่งมากๆเลย เดี๋ยววันนี้
<laughs>
เราจะไปกัน 4 ที่ ซึ่งตรงนี้ที่แรกที่เรามาเจอกัน
ที่แรกก่อนครับใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ที่ 2 ซึ่งตรงนั้นก็เป็นวิลเลจใช่ไหมคะ
วิลเลจใช่ครับเป็นสถานที่ที่แบบเดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติเขาไม่ใช่ชาวต่างชาติสิคน local เขาก็มาเดินเล่นจีบกันกินข้าวมีสถานที่แบบชิคๆที่เขาเก็บไว้ถ่ายรูปเล่นกันครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปจ่ายตลาดกับพี่คิมด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมารู้กัน
ไปซื้อของเข้าร้าน
ใช่ครับชีวิตไม่ได้เรียบหรูนะครับ
<laughs> แล้วก็ไปดูร้านอาหารไทยของพี่คิมกันค่ะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง แถมยังต้องเป็นสจ๊วตอีกเขาทำอะไรกันบ้างเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปอีก
<laughs>
3 ที่ที่เรามี plan กันวันนี้ก่อนอื่นเลยสำหรับที่ตรงนี้คืออะไรคะพี่คิม
ถ้าจริงๆ คนที่นี่เขาเรียกว่า Long Beach ครับ ก็มันก็คือเหมือนเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ใน LA ทุกคนจะหลายๆคนทุกคนจะคิดว่า LA ก็คือต้องอยู่ในฮอลลีวูดหรืออะไรหรือว่า Beverly Hills อย่างงี้ครับ แต่ว่าณตอนนี้เราอยู่ที่ Long Beach มันจะเป็นเมืองที่แยกออกมาจากใน LA ความวุ่นวายก็จะน้อยลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเมืองที่ติดทะเลแล้วก็เป็นเมืองที่มีเหมือนมีประวัติศาสตร์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจริงๆ LA มันใหญ่มากเนาะ
มันใหญ่มากแคลิฟอร์เนียเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของอเมริกาเลยนะ อ่าฮะซึ่งใหญ่กว่าประเทศไทยเราอีกหลายเท่าเลยใช่
อ๋อ
เป็นเมืองที่มีประชากรแบบหนาแน่นรองจากนิวยอร์กเลยรู้ป่ะเออใช่
ซึ่งตรงเนี้ยที่เราอยู่ที่ลองบีชเนี่ยก็มีเรืออยู่ตรงนั้นด้วยเป็นเรือแบบว่าในตำนานเลยป่ะคะ
ใช่เรือในตำนาน <laughs> คนที่นี่เขาจะเรียกว่าเรือผีกัน
ฮะ
ใช่เพราะ
เรือผีเหรอ
ใช่เพราะมันคือเหมือนถ้าเกิดในช่วงเดือนตุลาช่วงฮาโลวีนอะเนาะเขาก็จะมีทัวร์ให้แบบนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่ในดูในเรือนั้นซึ่งเรือเนี้ยมันก็เคยมีประวัติในสมัยก่อนว่าเคยมีคนตายนู่นนี่นั่นโน่นแล้วเขาก็จะทำทุกอย่างให้บรรยากาศให้เหมือนเป็นเรือที่แบบเป็นบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ฮาโลวีนมันก็จะเป็นเปิดให้เข้าเป็นพิพิธภัณฑ์เป็น museum อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อุ้ยใครอยากท้าผีนี่ก็ต้องมานะคะ มาลองดู
มีคนเคยเจอด้วยนะใช่เขาจะเป็นเหมือนจะมีไกด์ทัวร์พาเที่ยวว่าแบบว่าห้องนี้เคยเป็นห้องที่มีคนตายแล้วก็มีห้องที่เป็นคุกอะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ยชื่อนี้ชื่อนี้ตายอยู่ที่ตรงนี้นะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยจริงป่ะ เฮ้ย แสดงว่าพี่คิมเคยมา
เคยมาครั้งหนึ่งใช่ตอนหน้าฮาโลวีน
อ๋อแล้วปกติพี่คิมมาแถวแถวนี้บ่อยไหมคะ
ส่วนมากไม่ค่อยครับถ้าจะมาก็มาตอนที่แบบเพื่อนที่เป็นสายการบินที่ทำงานด้วยกันเงี้ยเขามาพักแถวลองบีชแล้วก็มารับเขาไปกินข้าวที่ร้านหรือว่าพาเขาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยโรงแรมอยู่แถวๆนี้ครับไม่ได้ไกลขนาดนั้น
เพราะว่ามีนางก็พักอยู่แถวนี้ก็เลยแบบนัดมาเจอพี่คิม
ครึ่งทางละกันครึ่งทางร้านครึ่งทางตลาดแล้วก็ครึ่งทางที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบว่าคืออากาศที่เนี่ยมันแปลกมากๆเลยเพราะว่ามีนาไปมา สี่นี่รัฐที่สี่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ไปนิวยอร์กไปฟลอริดาแล้วก็ ไปยูทาห์แล้วก็มานี่
มาเซาเล็กใช่ไหมอืม
มา เซาเลกแล้วก็มาที่
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียตรงนี้รู้สึกทำไมตรงนี้มันเย็นอะตรงอื่นอะมันไม่เย็นเลยอะ
<laughs> ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าปกตินี่เดือนอะไรนี่เดือนอะไรนี่เดือน June ใช่ป่ะ
June ค่ะ
เดือน June ปกติคือต้องเริ่มเข้า summer ละปีนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยมันหนาวช้าแล้วก็หนาวนานซึ่งจริงๆควรจะร้อนแล้วนะเพราะเดือนหน้าก็
อ่า อ๋อ
July July นี่คือร้อนแบบถ้าแบบเทียบเป็นอุณหภูมิเมืองไทยก็น่าจะประมาณ30 32ประมาณนี้
นี่มีนาไป ยูทาห์เซาท์เลคมาร้อนมากร้อนมากจริงๆทุกคนคือไม่คิดว่าอเมริกาจะร้อนขนาดนี้เพราะว่าไม่เคยไปไม่เคยมาอเมริกามาก่อน
หนาวก็หนาวอยู่นะ
แล้วคนที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาต่างจากที่อื่นยังไงพี่คิมเคยแบบไปอยู่ที่อื่นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็พี่เคยอยู่นิวยอร์กมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแคลิฟอร์เนียกับนิวยอร์กเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากเพราะมันคือเมืองเศรษฐกิจถูกไหมนิวยอร์กก็เป็นเมืองเศรษฐกิจทุกคนก็จะแบบใส่สูทผูกไทอะเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่นี่ใน LA ถ้าพูดถึงใน LA ก็คือก็จะมีความวุ่นวายเหมือนกันเขาใส่สูทผูกไทการจราจรติดขัดคนพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยครับการลดการคมนาคมก็แบบค่อนข้างลำบากนิดหน่อยแต่พอมาเข้ามันอยู่ลองบีชปุ๊บความวุ่นวายก็จะน้อยลงแต่ด้วยความที่ลองบีชมันเป็นเมืองท่าน้ำอะเมืองที่แบบเขาเรียกอะไรนะการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเงี้ยจากยุโรปจาก
อ่า
Southeast Asia มาทางมหาสมุทรเงี้ยทุกอย่างก็จะมาลงที่ท่าเรือลองบีชเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการขนส่งการคมนาคมทางเรือซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผู้คนก็จะเป็นผู้คนค่อนข้างลองบีชมันเป็นเมืองใหญ่อะเนาะใหญ่รองจาก
อื ม
LA County อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเมืองที่วุ่นวายแต่วุ่นวายน้อยกว่าในเมือง
ค่ะ แต่แบบดูเป็นคนน่าจะต้องมีเงินนะดูเขาแบบมีลงมีเรือส่วนตัวกันด้วยอ่ะ
ใช่ลองบีชมันมีหลายหลายระดับ มันมีลองบีชแบบ East West อะไรเงี้ยครับซึ่งสมมติถ้าเป็น East เนี่ยมันก็จะเป็นพวกคนที่แบบค่อนข้างเกษียณมีเงินแล้วแบบอยากใช้ชีวิตแบบไม่มีความวุ่นวายอะไรเงี้ยใช้ชีวิตบนเรือบางคนก็จะอยู่บนเรือแทนบ้านเลยนะ ใช่ประมาณนี้
โอ้เรืออยู่บนเรือแทนบ้านเลย
ใช่ส่วน downtown ลองบีชก็จะแบบ feel เหมือนนักธุรกิจย่อมย่อมลงมาจากใน LA ก็จะเป็นตึกสูงๆใส่สูทผูกไทแต่คนน้อยกว่าใน
อ่า
LA เยอะมากเลย
อ๋อปกติอเมริกาเขาแบบเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะแบบการพนันได้ไหมมันมีแบบ
ประมาณนี้
gambling อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใน พูดถึงแคลิฟอร์เนียเหรอ
อ่าโอเคแคลิฟอร์เนีย
พูดถึงแคลิฟอร์เนียยังไม่เคยเห็นเห็นแต่พวกลาสเวกัสอะไรอย่างนี้
อ๋อโอ้ใช่
ใช่แต่ก็จะมี border แคลิฟอร์เนียกับเนวาดานะเคยได้ยิน Lake Tahoe ไหม
อืม ไม่เคยค่ะ
เออ Lake Tahoe มันจะอยู่ในเขตเนวาดาซึ่งมันเป็น border ระหว่างแคลิฟอร์เนียกับเนวาดาแค่ข้ามสะพานแค่ข้ามขา19ไปก็จะไปเล่นคาสิโนได้ละซึ่งปลอดภาษีแล้วก็จะไม่โดนจับถูกกฎหมายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ โอ้ซึ่งแต่ละรัฐมันเหมือนกฎหมายมันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ละรัฐก็จะมีกฎหมายเป็นของตัวเอง
โอ้เราก็ต้องศึกษาดีๆ
ใช่
ถ้าใครอยากเล่นการพนันก็ต้องศึกษาดีๆ
<laughs>
<laughs> ว่าจะไปที่ไหน
จะไปที่ไหนใช่แต่ว่าเขาก็ไปลาสเวกัสกันเพราะว่ามันชัวร์มากกว่าเนี่ยครับนักท่องเที่ยวสามารถดื่มบนเขาเรียกเดินดื่มเรียงข้างถนนเงี้ยก็สามารถดื่มได้เลย
อ๋อเหรอ
เออไม่ผิดกฎด้วยแต่ถ้ามาดื่มแคลิฟอร์เนียนะก็ติดคุกไปเลยโดนตั๋วไปเลยใช่
จริงจริงป่ะคือเราไม่สามารถเดินดื่มได้หรอ
ในแคลิฟอร์เนียใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เลยใช่
จริงเหรอ แบบเคย
กฎค่อนข้างแรงเหมือนกัน
เห็นบางคนเขาแบบนั่งนั่งดื่มแบบเขาเรียกอะไรนะแบบตามริมหาดอย่างเงี้ยได้ไหมให้อย่างนั้น
ก็ บางคนที่เขาทำเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้ขวดแอลกอฮอล์จริงไงเขาก็อาจจะถือแบบถือใส่
อ๋อ
pitcher น้ำอ่ะ
อ่าเป็นเคล็ดลับ
มันกินใช่ใช่เขาก็ที่เขาทำกัน
เคล็ดลับ <laughs> ตายแล้ว
มันก็มีแหละแต่ว่าเราแค่แต่เขาแค่ตำรวจมันไม่ได้อยู่ในทุกๆที่ที่เขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็ไม่สามารถมาตรวจได้ว่าในแก้วน้ำนั้นมันมีแอลกอฮอล์หรือเปล่าหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ดีกว่าค่ะ
ไปเดินไป
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงเขาเรียกน่าจะเรียกประภาคารหรือเปล่า
ใช่ภาษาไทยก็เรียกประคาคาร
ซึ่งมันดูแบบมีคนเขียนสีเละไปหมดแล้ว
มันน่าจะไม่ให้เราขึ้นอ่ะเนาะจริงๆใช่ครับ
มันเหมือนมันปิดไปแล้วนะ แต่ก็อาจจะแบบมาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ได้
ใช่อยากให้ดูวิวรอบๆเนี้ยโคตรมันสวยมากๆเลยดิเหมือนเป็นภาพวาดเลยอะ
จริงจริงมันเหมือนแบบอยู่ในหนังฮอลลีวูดซึ่งเราก็อยู่อเมริกา
ที่ แล้วก็อยู่อเมริกานั่นแหละแต่ไม่ได้อยู่ในฮอลลีวูด เขาน่าจะถ่ายหนังเยอะ
ดูหนังอะไม่แบบรู้สึกมาอเมริกาทุกอย่างดูเหมือนที่ฉันดูหนังมาอยู่ในนั้นหมด
<laughs> เขาก็ถ่ายที่นั่นแหละ
<laughs> อันนี้ก็เป็นวิลเลจที่เราจะไปกัน
เรียกว่า Shoreline Village
อ๋อตอนนี้ก็จะเห็นวิลเลจด้วย
เป็นสถานที่ชิคๆอะไรอย่างเงี้ยเขาขายของแบบวินเทจวัยรุ่นก็จะมาแบบจุงจิงกุ๊กกิ๊กกันอย่างนี้
อ่า อืม
เหมือนเขามาจีบกันประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วเห็นพี่คิมบอกว่าพี่คิมไม่ค่อยมาตรงนี้จริงๆการเริ่มต้นล่ะเริ่มต้นพี่คิมมาที่อเมริกาได้ยังไงไม่ได้มาเริ่มที่ LA ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหย้อนกลับไปปี 2011 ก่อน เป็นการเข้าอเมริกาครั้งแรกเนาะเราตอนนั้นเรายังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ที่มหาลัยอยู่เลย มันก็จะมีโครงการหนึ่งที่เรียกว่า Work and Travel
อื
I think
ม
ทุกคนหลาย ๆ คนน่าจะรู้จัก Work and Travel กันที่แบบเด็กน้อยระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่ เราสามารถมาทำงานในอเมริกาเป็นช่วงซัมเมอร์ในเวลา 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการมาอเมริกาครั้งแรก
อืม
แล้วก็ที่นิวยอร์กก่อนครั้งแรกว่าเรา อยากทำงานอะไรเรารู้สึกว่าเราตอนนั้นเรายังไม่รู้ตัวเองว่าเราอยากทำอะไรเนาะเราก็ให้เขาเลือกงานให้เราเลย เราก็เลยมาเลือกที่แมริแลนด์ก่อน ลงเครื่องที่นิวยอร์กแต่ว่าได้งานที่แมริแลนด์จุดเริ่มต้นก็คือแมคโดนัลล์
อ๋อ
ทุกคนก็ต้องเคยทำอยู่แล้วคราวนี้มา work ก็คือแมคโดนัลล์ใช่ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ทำงานปกติ 3 เดือนแล้วเราก็กลับประเทศไทยไปเรียนหนังสือให้จบ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนเรียนจบอีกปีหนึ่งเป็นครั้งที่ 2 แล้วก็พอเรียนจบก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งขอเล่าย้อนกลับไปว่าระหว่างทุกครั้งที่มาอเมริกาแต่ละครั้ง เรารู้สึกว่าเราชอบอเมริกามาก แต่เราไม่รู้ว่าเราชอบจริงหรือเปล่าถูกปะเราถึงได้มา
ค่ะ
3 ครั้งเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเราชอบจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยหลังจากเรียนจบเรามั่นใจว่าเราจะกลับมาเรียนหนังสือที่นี่ แล้วเราก็จะคิดว่าเราคิดว่าน่าจะอเมริกาน่าจะเป็นเมืองที่น่าจะเป็นเมืองเกษียณของเราอะไรอย่างงี้ใช่คราวนี้
ค่ะ โอ้ นี่เรารู้ตัวขนาดนั้นเลยนะ
เพราะว่าเรารู้ว่าเราใช้เงินเก่ง <laughs> เรารู้ว่าเราเป็นคนมีค่าเยอะ
<laughs>
เรามีค่าใช้จ่ายเยอะ เรามีคนที่ต้องดูแลด้วย แล้วเราก็อยากเรียนหนังสือที่นี่ เราอยากมีอนาคตที่นี่หลังจากเรียนจบอะไรอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะจบโครงการ Work and Travel เนี่ย เราก็จะเที่ยวเงินที่เราทำงานนี่แหละ <laughs> เอามาเที่ยวในช่วงก่อนกลับไทยเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ ไปถึงขั้นที่ทัวร์นิวยอร์กให้จบก็คือวอชิงตันดีซีบอสตัน
อืม โอ้โห
นิวยอร์ก ฟิลาเดลเฟีย แล้วก็สุดท้ายปุ๊บ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นชิคาโก อีกอันหนึ่งพอลงมาก็จะเป็นซานฟราน แล้วก็สุดท้ายอีก 3 วันสุดท้ายก่อนกลับไทยก็จะเป็นลาสเวกัส LA
นี่ไปทัวร์มาหมดแล้วนะเนี่ย
เพราะเราอยากรู้ว่าเราชอบจริงหรือเปล่า แล้วเราถ้าเราจะมาอยู่ที่เนี่ย เราจะอยู่ที่นี่แบบอยู่ที่ไหนเพราะเราวางแผนระยะยาวนึกออกปะเราเป็นคนวางแผนตั้งแต่ชีวิตเราโตมาเกือบการวางแผนตลอดเวลา
อื ม คือดูจริงๆแล้วดูไม่สุ่มเลยอะทุกคนคือแบบอย่างบางคนเขาแบบมาปุ๊บแล้วก็อ่ะมันเหมือนแบบฟังคนอื่นมาแล้วก็มาแล้วก็เผชิญเลยแล้วก็อยู่ยาวเลย
อือฮึ แต่ก็ ใช่ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามาครั้งแรกอะตามคนอื่น เพราะว่าพ่อแม่ไม่สนับสนุนเลยเอ้ยเหมือนว่าแม่ไม่สนับสนุนเลย
อ๋อ เหรอคะ
เพราะว่าเขาไม่คิดว่ามาแล้วจะได้อะไรกลับไป มาแล้วจะต้องได้เงินคืนพ่อแม่ไหม หรือมาแล้วจะได้ประสบการณ์อะไรบ้าง เขาก็คิดว่ามันคือการโครงการเที่ยวหนึ่งโครงการหนึ่งที่เสียเงินไป แต่ว่าจุดประสงค์ของเราคือเราต้องการหาประสบการณ์จากอเมริกาอย่างแท้จริงเราต้องการประสบการณ์มากๆ
อืม อืม
เพราะว่าตอนระหว่างเราเรียนหนังสือที่เมืองไทยเราก็ทำงานไปด้วย
โห
ใช่
โอ้จริงเหรอคะอันนี้คือพี่คิมคือทำงานเองเก็บเงินเอง
ใช่ ใช่ ตอนแรกตอนที่แม่ไม่อนุญาตให้มาทำอ่ะเราก็มีปัญหากับเขาอยู่นะเราก็ขอบอกว่าถ้าเกิดแม่ไม่อยากให้มางั้นคิมขอยืมเงิน100,000ในการค่าเริ่มโครงการ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บอ่ะน้องสาวเราก็อยากมาด้วย แล้วคราวนี้ด้วยความที่วัยของเราสองคนต่างกันไม่มาก
อ๋อ
คราวนี้น้องก็อยากมาแม่ก็อยากมาคราวนี้จะยังไงล่ะก็เลยบอกโอเค บอกว่าถ้างั้นแม่เอาเงินของแม่ให้น้องไปส่วนของคิมคิมยืมแล้วเดี๋ยวกลับจากโครงการเอามาคืนเชื่อ
ก็คือคนละแสน
ก็สุด ใช่ไมของน้องน่าจะมากกว่าเพราะน้องไม่ได้คืน <laughs> น้องน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบว่า เที่ยวอยู่อะไรแต่เราตั้งใจที่จะมาอยู่ที่นี่จริงๆ เพราะนั้นเราหาประสบการณ์จากตรงนั้นจริง ๆ เราตั้งใจทำงานเชื่อไหมว่าเราทำงานตั้งแต่ตี
โอ้
4จนถึง4ทุ่ม3 job
มีเวลานอนกี่ชั่วโมงนะ
น้อยมากตอนนั้นคืออันดับแรกคืออยากเที่ยวให้มากที่สุดแล้วเก็บประสบการณ์ให้มากที่สุด ในระหว่างที่เที่ยวและเก็บประสบการณ์เนี่ยในหัวอันดับหนึ่งคือเราต้องมีเงินไปคืนแม่ให้ได้ เพราะว่าหลังจากนั้นปุ๊บเขาจะไม่ให้เรามาอีกเลยนะถ้าเราไม่รักษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เราก็เลยเป็นคนเก็บเงิน100,000ให้ครบแยกไว้เลยเสร็จปุ๊บเงินที่เหลือที่เรา มีเก็บไว้เป็น pocket ที่ 2 เพื่อที่ครั้งที่ 2 เราจะกลับมาด้วยเงินของ work and travel ของรอบแรก
จริงปะเนี่ย
อ่าฮะแล้วครั้งที่ 3 คือเงินก้อนที่ 3 ก็คือเงินที่เราเก็บไว้สำรองในการเที่ยวในอเมริกาทุกรัฐที่เราไป
นี่ได้เที่ยวทั้งหมดด้วยแล้วแถมได้เก็บเงินด้วย
ใช่ แล้วก็มีเงินไปคืนแม่ด้วยอยากให้ทุกคนจำตรงนี้ไว้
โอ้โห คือตอนแรกอะเข้าใจว่าไงรู้เปล่าแบบว่าเฮ้ยบ้านพี่คิมต้องมีตังค์แน่เลยอะแบบว่าให้ลูกมาตั้ง3รอบแล้วก็คือแล้วแบบเออแล้วมาอยู่อเมริกานานขนาดเนี้ย11กว่าปีเนี่ยนี่คือลำแข้งตัวเองนะ
ไม่ จริงก็ต้องขอบคุณแม่ด้วยที่ถ้าเขายอมให้ยืมเงิน100,000เพราะมันเป็นเงิน100,000ที่ต่อยอดเราปะจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเราไม่มี100,000วันนั้นนะเราอาจจะไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
หลายคนอะเวลาตั้งใจจะแบบมีแผนอาจจะโยกย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบคิดว่าคนที่โยกย้ายไปได้คนแรกๆอะจะต้องรวยไม่งั้นอะย้ายประเทศไม่ได้หรอก
<laughs> ใช
อุ้ยแต่อัน่นี้จริงๆก็ใช้เงินแค่แสนเดียวแต่หลังจากนั้นคือเก็บด้วย
แสนคือทุนใช่
เออด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็ต่อยอดเองทึ่งมากๆเลยค่ะทึ่งมากๆเลยโอ้สุดยอดอ่ะ
<laughs> ใช่ ต้องขอบคุณตัวเองเหมือนกันนะที่แบบ
เออใช่ที่แบบสู้ขนาดเนี้ย
สู้ชีวิตขนาดนี้คนว่าเลยมันจะมาสู้อะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นลูกคนโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครอบครัวก็ต้องดูแลชีวิตเราก็ต้องดูแลให้อยู่ให้ได้ครอบครัวก็ต้องถ้าเราสบายครอบครัวก็ต้องสบายด้วยอะไร
โอ้เราทุกคนมีนาจะบอกให้ว่าพี่คิมอ่ะเขาไม่ได้มาถึงปุ๊บเป็นสจ๊วตเลยนะกว่าจะมาเป็นสจ๊วตนี่อยู่อเมริกามาเป็นเกือบ10 ปี 10ปีใช่ไหมคะ
10 ปีถึงจะค่อนข้างถึงจะได้มีโอกาสเข้ามาสมัครงานใช่เป็นพนักงานสายการบิน
มันต้องเป็นแบบมันต้องมีความฝันยิ่งใหญ่มากเลยนะเพื่อที่จะแบบ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอะรอถึง10ปีเพื่อจะสมัครสจ๊วตเนี่ย
จริงๆเกิน10ปีนะเพราะว่าหลายๆคนการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยมันเป็นอาชีพฝันของหลายๆคนถูกไหมคอนนั้นเราอ่ะอยากเป็นพนักงานบนต้อนรับบนเครื่องบินตั้งแต่เราเรียนมหาลัยแล้วแต่เราด้วยความที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนที่จะต้องไปเรียนคอร์สเหมือนที่คนอื่นเขาเรียนกันนึกออกปะที่มันเป็นใช้ค่าใช้จ่ายสูงขนาดนั้นครับเราก็เลยไม่เป็นไรถ้างั้นโอกาสมันยังไม่ใช่ณเวลานั้นอะแต่เรายังเชื่อนะว่าอาชีพในฝันทุกคนอะถ้าเกิดมันอยู่ในเวลาที่ใช่อะยังไงเราก็ได้เป็นเรารอมาเกิน10ปีอะฮะ10ปีเมืองไทยแต่ว่า10ปีของอเมริกาก็ประมาณ17-18ปีประมาณนี้
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องอายุต่างๆอยู่แล้วเนาะดังนั้น
ไม่เลยที่นี่เขาแบบ open มากแบบในคลาสทีมมีคนอายุ55 60ก็มีนะ
<laughs> อืม
เป็นเพื่อนร่วมคลาสแต่ขออย่างเดียว
55 60
ใช่ขอให้คุณสามารถเขาเรียกอะไรอะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้เช่นจุดประสงค์ของ Flight Attendant คืออะไรคือการ safety is the first priority อ่ะ
อืมเข้าใจ
อือหือ ใช่
แล้วทำไมพี่คิมสุดท้ายถึงมาเลือกที่อยู่ที่
ที่ไหน
ที่เนี่ยลองบีชเนี่ยล่ะ
ตอนนั้นเราอยู่นิวยอร์กใช่ไหมเราเรียนภาษาเริ่มจากเรียนภาษาก่อนที่นิวยอร์กแล้วคราวนี้ด้วยความที่ภาษามันก็เรียนมาตั้งเป็นปีแล้วปะมันก็ควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะอัปเกรดขึ้นไปเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
keep วีซ่านักเรียนของเราได้
อ
อือืฮึแล้วคราวนี้เราก็เลยไปตัดสินใจที่จะสมัครปริญญาโท
ม
Master Degree ที่แคลิฟอร์เนียตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือไม่ได้เราก็ยังระหว่างที่เราเรียนภาษาไปเราก็ลองสอบไปทุกที่ทุกที่สรุปมาได้ที่แคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราไหนเราก็เคยตอนเรามา work อะเราก็เคยมา LA อยู่แล้วอะเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะชอบแต่เราตั้งใจอย่างหนึ่งว่าเราจะไม่อยากอยู่ใน LA ที่เป็นใน downtown เพราะว่า มันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากการย้ายมาจากนิวยอร์กเราก็เลยเลือกมหาวิทยาลัยที่ขยับออกมาจากนอกเมือง
อืม
แต่ก็เป็นมหาวิทยาลัยดังแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยทำให้การที่อยู่มหาลัยทำให้พี่คิมก็เลยอยู่ที่นี่มายาว
ก็เลยย้ายกลับจากนิวยอร์กมาอยู่ที่นี่เป็นการถาวร และหลังจากนั้นก็เลยใช้ชีวิตอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย LA ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา
ๆโหซึ่งแสดงว่าชอบ LA มากเลยนะอยู่มานานขนาดนี้
มันไม่ได้ชอบจริงๆ ถ้าเกิดคนที่มาจากกรุงเทพอ่ะเขาก็ต้องชอบนิวยอร์กอยู่แล้วนึกออกไหมเพราะว่าไม่ต้องขับรถไปไหนก็ขึ้นรถไฟสบายแต่ว่าอยู่ที่นี่เพราะว่าก็เราย้ายมาแล้วการย้ายครั้งหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบบถือกระเป๋าสองใบแล้วก็ย้ายกลับใช่เรามันคือการที่เราตัดสินใจจะย้ายรัฐหรือย้ายเมืองเมืองหนึ่งอ่ะมันตัดสินใจหนักมากเพราะเราไม่รู้ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบแต่ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วอ่ะยังไงเราก็ต้องอยู่ให้ได้
อ่า <laughs> ก็ออกมา
เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูงมากในการย้ายเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ อ๋อแล้วเห็นว่าเมื่อกี้พี่คิมพูดถึงเรียนโทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าคือตอนแรกอะที่รู้จักพี่คิมคือพี่คิมเป็นสจ๊วตที่จบถึงปริญญาเอกนี่งงมากว่าเฮ้ยเป็นสจ๊วตต้อง
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอไม่ไม่ไม่จำเป็นเรียนตัวจริงๆจบแค่
จบเอกต้องจบเอกเลยเหรอ ตาม requirement high school ของที่อเมริกาใช่ไหมคะ
high ตาม requirement high school ใช่ต่ำห้ามเกินอายุต่ำกว่า 18 ปีหรือ 20 ปีประมาณนี้ครับ ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราเรียนเพราะว่าเรียนให้แม่เรียนให้แม่แล้วด้วยความที่เราข้อจำกัดว่าเราเป็นวีซ่านักเรียนตอนเริ่มต้นเนาะเราก็ต้องเรียนจนกว่ามันจะไม่มีที่ให้เรียนแล้วอะใช่ไหมเพื่อที่
อ่า อืม อ่าเพราะว่าเพื่อจะสานวีซ่าของเราด้วยใช่ไหมคะ
จะ keep status ให้เราถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าถ้าเราไม่มีวีซ่านักเรียนเนี่ยก็อาจจะแบบเรื่องทำงานอย่างนี้ก็ทำงานไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยครับด้วยตามนั้นเลยมันก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างทำไมเราต้อง keep status อันดับแรกคือเราไม่อยากให้คนที่อยู่ข้างหลังเราเช่นพ่อแม่น้องสาวเรากลับมาอเมริกาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่จะ illegal ไปแล้วอะคราวนี้พ่อแม่เราก็จะโดนอาจจะโดน terminate visa
อ๋อเรื่องโรบินฮูดที่แบบบางคนเขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะแบบวีซ่าหมดก็อยู่ต่อโดด
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่เราอาจจะคิดมากเกินไปแต่ในความเป็นจริงเราก็แค่ save ตัวเองไว้เฉยๆอย่างเงี้ยครับ
พี่คิมเรียนปอตรีที่ไทยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มาต่อโทกับเอกที่อเมริกา
ภาษาก่อนภาษาอังกฤษก่อน
เอามาภาษาก่อน
ภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ย้ายจากภาษาที่นิวยอร์กมาต่อโทที่ แคลิฟอร์เนียคือที่ LA แล้วก็พอจบโทปุ๊บก็มาต่อปอเอกต่อใช่แต่มันจำเป็นต้องเรียนครับมันไม่ได้อยากจะเรียนขนาดนั้นแต่ว่ามันจำเป็นต้องเรียนเพราะว่ามันแค่ไม่อยากให้status ขาดเฉย
แล้วไม่ใช่อะไรทุกคนคือค่าเรียนที่อเมริกาแพงมาก
ๆสุดพลัง
แพงกว่าที่ไทยแบบอือหือเรียกว่าแบบเรียกว่าไงดีอะ
แพงมาก แต่มันก็ยังด
น่าจะห้าเท่าอะ
ี ใช่แต่มันผ่อนจ่ายได้ไง
อ๋อมันผ่อนจ่ายได้
ใช่ มันผ่อนจ่ายได้
เสียค่าเทอมไปเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมคะแบบรวมๆ
ก็ ค่าเรียนทั้งหมดอะเหรอ
ค่าเรียนใช่
ถ้าเกิดปอ
พอโท
ถ้าปอโทอย่างเดียวก็ประมาณเกือบ40,000เหรียญ
40,000เหรียญมันคือเท่าไหร่อ่ะ
ก็ณตอน
10,000ก็ประมาณ
นั้นคูณ30แล้วกันอ่ะคูณ30เลขกลมๆเออประมาณนั้น
ก็คือ300,000 ใช่ไหมคะ 300,000ก็40,000ก็ล้านกว่าๆ
ล้านกว่าใช่
อ่า
ใช่ปอโทปอเอกก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยประมาณ 45,000ประมาณนี้
อันนี้ต่อปีเหรอคะ
ต่อถ่ายต่อ
โอ้แต่ปอเอกมันต้องเรียนกี่ปีของที่อเมริกา
จริงๆปสำหรับผมนะปอโทยากกับปอเอก
เหรอคะ
เพราะปอโทมันเป็นตัวเนื้อหาปอเอกมันเป็นพวกการทำวิจัยการทำ dissertation อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าเอกง่ายกว่าปอโท
อ๋อ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่ย้อนกลับไปตอนเรียนปอตรีเนี่ยครูที่มศวเนี่ยสอนเรื่องการเขียนวิจัยไว้แน่นมากเราก็เลยมีพื้นฐานตรงนั้นในการทำวิจัยของปอเอกซึ่งหัวข้อในการทำวิจัยของปอเอกก็คือเกี่ยวกับร้านอาหารของเราเอง
อ่า จริงปะเนี่ย
ใช่ก็การที่เราจะเรียนจบให้ได้ง่ายที่สุดคือเราต้องหาหัวข้อที่เราถนัดใช่เราเลือกเกี่ยวกับเรื่องเรารู้สึกถ้าจำไม่ผิดเรารู้สึกใช้หัวข้อเกี่ยวกับการทำ marketing ออนไลน์ของร้านอาหาร
ว้าว
ใช่เพราะตอนนี้ทุกคนทุกร้านอาหาร มี standard เหมือนกันเราจะหาจุดเด่นของร้านอาหารจากการทำออนไลน์ยังไงให้ได้ลูกค้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น่าสนใจนะเนี่ยอยากรู้เลยว่ามาเปิดธุรกิจ
ใช่ <laughs>
ที่อเมริกายังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป ที่ Shoreline Village ก่อน
ดีดีครับ
เนาะเราก็เดี๋ยวไปคุยเรื่องราวของพี่คิมต่ออีกทีนึง
<laughs>
ว่าเขา
เดี๋ยวเราคุยทั้งวันแน่ๆวันนี้
อะไรยังไงคือมันเยอะมากทุกคนเรารู้สึกว่าแบบทึ่งอ่ะอันนี้แค่มาที่แรกนี่รู้สึกทึ่งขนาดนี้เดี๋ยวเราไปอีกที่นึงไปคุยกันต่อดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไป
ตอนนี้เราก็มาถึง Shoreline
Village
Village แล้วตรงนี้คือมันเป็นอะไรคะ
อือฮึ อันนี้มันจะเหมือนเป็นสมัยก่อนตรงเนี้ยมันเป็นขอย้อนกลับไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วที่เนี่ยเคยมันเป็นแข่งโอลิมปิกมาก่อนแล้วเนี่ยเห็นแต่ตามเนี้ยมันก็จะเป็นที่แข่งเรือใบสมัยก่อนเว้ย
ว้าว จริงปะเนี่ย
เออแล้วตอนนี้เขาก็แบบแต่พอปัจจุบันมันก็เริ่มพัฒนามาเป็น สถานที่ชิคๆให้กับคนวัยรุ่นหรือว่าคน local ที่นี่เขาได้ออกมาเดินเล่นพักผ่อนกันในนี้ก็จะมีพวกจริงๆร้านอาหารอร่อยมากค่ะเนี่ยอยู่ข้างหลังร้านเราถ้ามีโอกาสได้พาไปกินเดี๋ยวจะพาไปแล้วก็จะมีพวกแบบ ร้านขายของวินเทจอะน่ารักน่ารักน่ารักเออแล้วก็เนี่ยตามเรือพวกเนี้ยครับเขาก็จะถ้าตอนเย็นๆหรือว่าเรามีเวลานิดนึงเขาก็จะมีเรือให้เช่าขับรถออกไปตรงที่ที่เรามาตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ว้าวโอ้มันแบบว่ามันเป็นแบบ slow life นิดนึงด้วยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่นี่เขาเหมือนมีตังค์ขึ้นมีเงินขึ้นมานิดหน่อยใช้ชีวิตแบบทำงาน work from home อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ พอหลังจากทำงานที่บ้านเสร็จเขาก็จะออกมาพักผ่อนกัน
ซึ่งเมื่อกี้ที่พี่คิมบอกว่า10-20 ปีที่แล้วเขาเป็นแบบว่าแข่งโอลิมปิก
ใช่
พูดเหมือนเคยมาใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อถึงสั่งมา
ไม่เคยศึกษามา ศึกษามา เพราะว่า
โอ้
มันอยากรู้ว่านี่มันคืออะไรไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะมีประวัติก่อนเหมือนเรือเมื่อกี้แล้วก็มีประวัติในสมัยก่อนว่ามันเป็นเรือขนส่งสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นสถานที่ชิคๆแล้ว
โอเค สุดยอดพี่
ถ้าเกิดแบบใครที่อยากมา
คิมทำการบ้านมา
ทำการบ้านมาที่จริง ถ้ามีเวลาอยากพาไปอควาเรียมด้วย เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องมาเช็คอินในลองบีชอย่างเงี้ยครับ
โอ
แต่ว่าไม่ได้ว้าวขนาดแบบบ้านเราเนาะบ้านเรามันบ้าน
้ หรอที่ไทยสวยกว่าหรอ
ที่ไทยสวยกว่าเยอะ
อ่ะจริงเหรอ
ใช่
ทุกคนเริ่มจะไม่อยากไปแล้วอควาเรียม
เฮ้ยแต่ที่นี่มันมี ถ้าทุกคนชอบประวัติศาสตร์มันก็จะน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อควาเรียมอะนะ
ใช่
จริงเหรอ
คือที่ไทยอ่ะมันสวยเพราะว่ามันมี เขาเรียกอะไรมันแฟนซีอ่ะ
อ่ะแบบว่า
แต่ที่นี่มันก็แค่อุโมงค์มีปลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ความครีเอทีฟของเขา เราอาจจะให้เห็นปลาคนละชนิดกันกับที่ไทย
ใช่ใช่ประมาณนี้
อ่าโอ้นี่ไงเขามีให้เช่าเรือ
ให้เช่าเรือที่เราเมื่อกี้ไงเนี่ยประมาณ
ตรงนี้ไง หู
กี่บาทกี่เหรียญดี
ก็
หนึ่งชั่วโมงก็110เหรียญอยู่นะ
110เหรียญแพงไหมอ่ะถือว่าแพงไหมอ่ะ
ก็ประมาณ3-4 พัน
อู้
อ่ะฮะ
เมื่อ EP ที่แล้วมีนาไปหา
รถมา
นักบิน ไม่หาไปหานักบิน อันนั้นอ่ะ1 ชั่วโมงก็100เหรียญ
อันนั้นคือเครื่องบินเหรอ
ขึ้นเครื่องบิน 100 เหรียญ
อันนี้เรือ
เครื่องบินคุ้มกว่า
บอกแล้วคนที่จะอยู่ลองบีชค่อนข้างมีเงินนิดนึง
แพงกว่าขึ้นเครื่องบินอีกอ่ะขึ้นอันนั้นขึ้นเครื่องบินเล็กอ่ะยังแบบว่า 100เหรียญนี่ขึ้นเรือก็100เหรียญเท่ากันเป็นทุกคนจะขึ้นอะไร
<laughs> เครื่องบินเล็กอันนี้ก็เรือเล็ก ใช่แต่ว่าเออจริง
แต่มันก็ได้คนละ experience กัน
มันใช่มันก็จะคนละ feel นะก็บนความสว่างของบนเครื่องบินไงแบบได้เห็นวิวแบบกว้างๆอย่างเงี้ยเรือก็จะได้เห็น
อืม
feel น้ำอย่างนี้
สรุปขึ้นสองอันเลยจ้า
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่เดี๋ยวเราไปขึ้นจริงๆถ้าจะขึ้นเครื่องบินมันอยากให้ไปขึ้นเครื่องที่ลาสเวกัส
อื
เพราะมันจะเห็นตึกสวยมาก
ม โอ
แบบยูทูบเบอร์ต่างคนชอบไปเที่ยวกันที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
้ อันนี้คือในนี้มันมีเป็นร้านอะไรบ้างคะส่วนใหญ่
สวยจังเลยอ่ะ ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารกับร้าน gift shop แต่ gift shop ที่นี่ก็จะเป็น gift shop แบบของพวกของวินเทจเนี่ยนะที่แบบของแบบเก่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับร้านข้างหน้าที่เราเดินผ่านเนี่ยเป็นร้านโปรดของเราเลย
หรอเขาขายอะไร
ใช่ ขายอาหาร
ขายไวน์
ขายอาหารเลยเป็นอาหารอเมริกันเลยครับพวกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยเป็น Asian fusion ด้วยเป็น American fusion ด้วย
อ๋อ
แต่ว่าที่เขาคนเยอะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นช่วง happy hour หรือมันก็ช่วง lunch time เนี่ยครับมันก็จะเป็นอาหารที่แบบถูกหน่อยแต่แบบในราคาหมายถึงว่าอาหารปริมาณเดิมเลยนะแต่ในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ อ๋อคือช่วงที่อเมริกามันจะมีช่วง Happy Hour
ใช่
มันคืออะไรคะ
มันเป็นช่วงเวลาที่สมมติเวลามันจะมี lunch time ใช่ไหมมี brunch time แล้วก็เป็นดินเนอร์เลย แต่ว่าด้วยความที่เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเขาต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยว หรือคนที่จะมาทานร้านอาหารในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่เวลาที่มัน
มันไม่ใช่ busy time
ใช่ busy time แต่เขาต้องการที่จะมีรายได้
มีคนเข้ามากิน
ใช่เขาก็เลยสร้างโปรโมชั่นขึ้นมาที่เรียกว่า Happy Hour ครับ ก็คืออาจบางร้านแต่ละร้านก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างร้านใช่อย่างร้านของคิมก็คือมันจะมีช่วงเวลา3โมงถึง5โมงเย็น3โมง5โมงเย็นอาจจะเป็นแบบว่า
อ๋อเวลาไม่เหมือนกัน
Happy Hour Appetizer ลด 50%
วู้แต่คนเยอะมากเลยนะช่วง Happy Hour ตอนนี้
ใช่ใช่แล้วก็หรือแบบว่าค็อกเทลหรือว่าไวน์อย่างเงี้ยก็จะ 2 dollar off 3 dollar off หรือว่าบางทีก็ 50%เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่รู้สึกว่าคนแบบว่าหมายถึงว่ามาเดินตรงนี้ไม่ค่อยเยอะมากนะ
ไม่เยอะมาก
แสดงว่ามันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวขนาดนั้นหรือเปล่า
มันเป็น local มันเป็นสถานที่ของคน local ที่นี่เขามาเที่ยวกัน
อ๋อหรือว่าเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ด้วย
ด้วยวันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธวันนี้วันพุธเงียบเลยครับปกติมันจะเป็นวัน ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นี่คือแบบโหพลุกพล่านเขาเรียกอะไรคนพลุกพล่านเลยตรงนี้คือแบบเดินชนกันเลย
อ๋อ
แต่ก็สังเกตได้ไหมร้านแต่ร้านก็จะไม่ได้เปิดทุกร้าน
อ๋อเพราะว่าไม่ใช่ช่วงเสาร์อาทิตย์
ใช่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟดังที่นี่จริงๆร้านไอติมร้านหนึ่งที่เราชอบด้วยนะแต่ไม่รู้อยู่ไหนละน่ารัก
มันดูน่าเดินคือทุกคนมันน่าถ่ายรูปมากเพราะว่ามันมีบ้านเป็นสีสี
ใช
ค่ล้ายๆแบบที่เขาชอบไปถ่ายกันที่ไต้หวันนะที่มันจะเป็นบ้าน
เออฮะฮะ
บ้านสีสีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เป็น feel อัมสเตอร์ดัมอยู่นะ ที่มันเป็น
จริง มันดูเก๋มาก
อันนี้ก็ขายของ souvenir แต่เป็นของ local คนที่นี่แบบอะไรที่มันห้อยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
โอ้
เป็นผู้ธูปเทียนแต่ว่าจะเป็นของที่คน local เขาเอามาแล้วเขา support คน local ให้เขามีรายได้ซะมากกว่า
อ่าพูดถึงเรื่องรายได้พี่คิมแล้วพี่แต่เมื่อกี้ที่พี่คิมพูดว่าพี่คิมจบตรีโทเอกใช่ไหม
ใช่
การที่เราจบปอเอกอย่างเงี้ยโอ้พี่คิมไม่แบบไม่ไปทำงานที่ตัวเองแบบถึงว่าแบบสายตรงที่เราจบมามันคุ้มกว่าไหมทำไมต้องมาเป็นแอร์สจ๊วตอะมันไม่เสียดายวุฒิหรอ
ไม่เลยนะไม่สำหรับเราคือไม่เลยเพราะว่าเราเรียนบริหารธุรกิจมาสิ่งที่เราทำงานตรงสายก็คือเรามีร้านอาหารของเราไงเราได้บริหาร
อ่า
ในส่วนที่เราอยากจะทำโดยที่ไม่ต้องไป under ใครเราอยากบริหารของร้านให้เป็นใน way แบบเนี้ยเราก็ทำใน way ของเราเข้าใจไหมส่วน เขาเรียกอะไรอะ flight attendant อะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอะมันก็เป็นอีก second job ที่เราทำซึ่งมันก็คืองานบริการแล้วมันก็เป็นงานที่เราถนัดตั้งแต่ตอนเรียนป.ตรีแล้วย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เราเรียนป.โทระหว่างที่เราเรียนป.โทเนี่ยเขาก็อนุญาตให้เรานักเรียนสามารถทำงานได้ไม่เกิน20ชั่วโมงเราก็เอาเวลานี้มาทำงานร้านอาหารซึ่งเราประสบการณ์ร้านอาหารของเราตั้งแต่ตอนที่มาอเมริกาครั้งแรกจนถึงปริญญาโทแล้วก็ต่อเอกเนี่ยเราก็ทำร้านอาหารมาโดยตลอดนั่นหมายความว่าเราก็มีเขาเรียกอะไรดีมีประสบการณ์ร้านอาหารมาตลอด10ปี
อืม โอ
นั่นก็คือสิ่งที่เราชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
้ ค่ะ
แล้วก็จบมาทางด้านบริหารก็ไม่ได้บริหารงานของตัวเองอยู่แล้ว ใช่ไหมมันก็เลยง่ายการที่เรามาทำ flight attendant มันอาจจะไม่ใช่การบริหารแต่มันเป็นการบริการซึ่งมันก็น่าจะเป็นสายเดียวกับการที่เราเรียนหนังสือมาหรือว่าเราได้เอามา adapt ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
การสมัครแอร์หรือสจ๊วตที่อเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ require วุฒิไปถึงปอเอกมันขอแค่ม6
ไม่ High school
ใช่ไหมคะ high school
อายุไม่ต่ำกว่า20ปี
อ่าอย่างนี้ใครๆจริงๆใครๆก็เป็นได้
ใครๆก็เป็นได้ถ้ามีใบอนุญาตการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ที่ของอเมริกา
ของอเมริกา ร้านที่มันดังจริงๆไม่ใช่ร้านที่นี่ที่ดังนะมันอยู่ที่ซานตาโมนิกาที่ดัง
แต่มันคือสาขาเดียวกันเอ้ยมันคือร้านเดียวกันแต่คนละสาขา
แต่คือสาขามันคือร้านเดียวกันแต่คนละ location ใช่
ที่โอ้โหอ่ะคือมันใหญ่มาก ชื่อร้านว่า
Thai on Main
Thai on Main
ค่ะ
ว้าว